V Education สนับสนุนโดยสถาบันการพละศึกษา
ครับท่านผู้ชมครับ V Education สัปดาห์นี้ครับพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนที่สร้างชื่อเสียงด้วยการหล่อหลอมการออกกำลังกายให้กับชุมชนที่มีศิลปะวัฒนธรรมโดดเด่น นั่นก็คือศิลปะไทยทรงดำเป็นวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของชาวจังหวัดสมุทรสาครอำเภอบ้านแพ้วครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนวัดหนองสองห้องสายชนูปถัมภ์ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการสถาวรพัชระบำรุงครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสถาวรก่อนอื่นถามก่อนครับว่าตารางเก้าช่องการออกกำลังกายเนี่ยเรารู้จักกันละสายพละ
สวัสดีครับผม
คนกีฬารู้จักกันดีแล้วมารวมกับประเพณีไทยทรงดำได้ยังไงครับ
ครับสำหรับโรงเรียน วัดหนองสองห้องสายชนุปถัมภ์ที่ใช้โครงการพัฒนาสมองด้วยตารางเก้าช่องนั้น
ครับ
เราใช้ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนนั่นก็คือร่างกายที่แข็งแรงและมีความสุข
อืม ครับ อืม
Healthy Body and Happy Mind
สุดยอดครับอาจารย์
และให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ ก็คืออนุรักษ์ประเพณีไทยทรงดำ
อื
To conserve ไทยทรงดำ
ม
tradition
อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นประเพณีประจำของชุมชนที่ วัดหนองสองห้องนี้แล้วตารางเก้าช่องนี้ได้มาจากใครอะครับ
ครับสำหรับตารางเก้าช่องนั้นได้ ศึกษาเรียนรู้จากท่านรองศาสตราจารย์เจริญกระบวนรัตน์
ครับ
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาทั้งสมองแล้วก็ร่างกายใช่ไหมครับให้กับนักเรียน
ครับ ครับ ครับก็สำหรับตารางเก้าช่องนั้นได้นำมาบรรจุไว้ในหลักสูตร
ครับ
พิเศษนะครับเมื่อปี 2544เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทักษะกลไกการเคลื่อนไหวครับ
อืม อืมแล้วจุดเด่นของตารางเก้าช่องนี่เป็นยังไงครับ
ก็คือ ตารางเก้าช่องนั้นสามารถ
อือฮึ
เคลื่อนไหวประกอบดนตรีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกรำเซิงรำฟ้อนนะครับเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ครับ อ๋อ อ๋อ ท่านผู้อำนวยการสถาวรได้เห็นผลสัมฤทธิ์หรือความสำเร็จของโครงการพัฒนาสมองและร่างกายของตารางเก้าช่องนี้ได้ยังไง
ครับก็ได้ศึกษาจากโครงการพัฒนาสมาธิ
อืม
โดยใช้ตารางเก้าช่องนะครับจากโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวช
ครับ
นะครับซึ่งใช้ได้ผล
อือฮึ
ในการประยุกต์การเรียนการสอนกับวิชาภาษาไทยนะครับแล้วได้ศึกษาวิทยานิพนธ์นะครับของนางสาวสมพรพรหมรักษา
อืม ครับ อืม ครับ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับซึ่ง
ครับที่ใช้กับโรงเรียนปากเกร็ด
ใช่ครับผม
อ๋อ
ผลของการใช้
เป็นยังไงครับอาจารย์
ปรากฏว่านักเรียนนะครับมีทักษะการเคลื่อนไหวที่ดียิ่ง
อือฮึ
มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดียิ่งขึ้นครับ
ครับเราได้เห็นประโยชน์แล้วนะครับที่ทางโรงเรียนวัดหนองสองห้องได้นำพัฒนาการตารางเก้าช่องมาใช้กับน้องๆของโรงเรียนแต่ก่อนอื่นครับอยากให้ท่านผู้อำนวยการสถาวรได้ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้โรงเรียนวัดหนองสองห้องเราได้สัมผัสกับตารางเก้าช่องหน่อยครับ
ครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านดร.วิชิตอิ่มอารมณ์ รองคณบดีศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ
นะครับวิทยากรท่านดร.นภศร นิลไพจิตร
ครับ
อาจารย์ประจำวิชา วิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
มหาวิทยาลัยศิลปากร
อืม
น้องๆนักศึกษา Sport Science และนอกจากนั้นนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์จิรพรภูดมครูชำนาญการพิเศษและคณะ
ครับ
ครับ
ที่เผยแพร่ตารางเก้าช่องให้กับโรงเรียนวัดหนองสองห้องด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับท่านผู้อำนวยการจะพาเราไปชมภาพบรรยากาศการเต้นระหว่างน้องๆไทยทรงดำกับนักเรียนของโรงเรียนวัดหนองสองห้องวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถาวรพัชรบำรุงไว้โอกาสนี้ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ครับไปชมภาพบรรยากาศกันครับ
ครับเรียนเชิญเลยครับ